ผู้ฟังเอ๋ย จักแม่นหยังมาสิงล่างมหาแดงเลยระเบิดห้องตะเพิดสนั่นก่องมือสี่ส่งทาง หัวคอยแทบสิแตกมางเจ้าอย่ากล่าวสามหาวพาลูกสาวเจ้านี้ไปอย่าลำไล่ป่ายลิ้น บ่อายดินบ่อายฟ้าม่อแม่มพ่อป่านไก่ ออกไปไกลจากนี่เอามือสี่ไล่หนีสั่นแล้วมหาแดงเอ๋ยมหาแดงเอ๋ย คนฟังเอ๋ย ได้ยินเสียงมันดาต้านมหาแดงเลยระเบิดห้องตะเพิดสนั่นกองมือสี่ทรงทางหัวคอยพวมสีแตกมากเจ้าอย่าก้าวสามหาวพาลูกสาวเจ้านี้ไปอย่าลำไลลายลิ้นแขกได้ยินกะใจเต้นบ่เคยเห็นพัตวาดมาละญาติแบบนี้บ่เคยพอพบพาน ซุ่มญาติโยมบางท่านเคยเห็นพอมหาแดงทั้งยายมีและสาวแพงหูชัดเจนประจักษ์แจ้งมหาแดงสั่งลืมทิมพงพันที่สูงทรง พอขามทงมาฮอดแล้วผัดใจหายไหลหนีพอหูเป็นจังสี่เฝ้าหนีห่างบ่อำลาไขว่าจาบอกความจริงให้หมู่คนเห็นหูน่าอดสูนอคายหน้าไปบ่ลา อา บ่อือ นสัง อุ้ยนี่หนอ ฟ้าวนี้ไปบ่ได้ยังสั่งนางหน้าทันมาหาเท่าตาสาหนเฮให้พาลูกเมียเดินออกฮอดข้างนอกชวนลูกน้อยกับเมียเท่าดอกเต้าคืนเน้นท่องคำให้สะอื้นสงสารพ่อมหาแดงทั้งยายมีและสาวแพงผู้หำเฮหนให้ชวนให้ไปเศร้าห้องแหลมคืนน้ำฉันก่อนตื่นมือเศร้าจึงก้าวย้อนคืนเมื่อบานทินอุบล ถอยมนอ ราตีการผ่านพ้นสิไปทรงหมอชิดดกโยมเอ๋ยถือว่าโตของฉันเป็นลูกหลานทอกข้าวนี่เท่ายายมีเหล่าแสนซึ่งน้ำใจเน้นอันสูงค่ากราบขอบคุณ เด้อลูกหลาขอบคุณไว้อย่างแห้ง นางสาวแพงกะตันตื่นในหูคอ ปากบ่ออกย่อมือขึ้นใส่เก้าคานเข้ากราบพี่เน้นเท่าพอสากะตื่นเต้นก้มกราบลงดินน้ำตาไหล ลุยลิ้น ก้าวไข่ให้เน้นหนูพออดสูใจแท้ลูกนี่เหนื่อยอย่าให้อยู่คันคืนอยู่มองนี่อกสีมามุนทลายลูกนี่เหนื่อยสั่งมาเดียวหายสูงทรงเกินคนขอกุศลบันดาลดลให้ลูกเน้นสูงลำพอต้องจำคืนบ้านอีกบ่นานย่านเพิ่นดากราบขอบคุณ เด้อลูกหลาขอลาแล้วลาเบาเน้น อย่าเฝ้าไหลลาเว้นพ่อและแม่ทั้งสองเดินเน้นเด้อลองไปยามเมืองอุบล ให้พ่อเห็นแน่เด้อเท่าทั้งของข้าวของเคี่ยวที่เตรียมมาลังบักใหญ่ขอถวายให้ลูกหลาเอาไว้ถ้าอยู่ฉันขอเทว่าทุกๆชั้นให้ลิงลำสามเณรฝูงไพเวนอย่ามากวนทุกจนอย่าวนไกลให้สดใสไปหน้าวาสนาให้สูงทรงประสงค์ใด ให้สมใจมาดแม่งดังไม้ไว้คู่สู่แนวขออำลาลูกแล้วสิเหินห่างหวนคืนให้ขวัญยืนเดินเน้นคำอย่าสิลืมไปยามบ้างทางเน้นคำอวยพรย้อนให้เดินทางสะเด้อพออันตรายอย่าใด พอไปถึงบ้านให้อยู่เย็นขอให้ปราศจากเว้นความลำบากสารพัดมีความสุขเป็นสมบัติผู้สู่อันเพียงพร้อมคันหากมีเวลาว่างสิเดินทางไปเยี่ยมแม่ พ่อโยมเอ่ยลูกสิไปแท้แท้บ่นานมือหากสิเห็นทุกคนใจตื่นเต้นลาสั่งเน้นคนดีเน้นก็มีสงสารทรงพรแถมตน เอิ้นรถยนต์ให้โยมพร้อมจกสตางรีบด่วนอย่าถือว่ารบกวนขอให้ลูกได้ซอยบางต่างนำคนทรงทาง รถยนต์แล่นลายลายใหญ่ห่างเหินไกลในหัวใจคน ทั้งสามหากดังเดียวโหยแอ่งนางสาวแพงกะเฮให้ในหัวใจ เอ้ยสงสารแม่ นี่นอ และไปเห็นพ่อแม่ให้ใจสะบันสันเทา พ่อแม่เอ๋ยเหลือแห่งเจ้าเพียนภาคถนอมหักนอแม่นอ ขายหน้าสวนส่งเงิน จนหมดเกลี้ยง เสียแห้งเลี้ยงดูแลลิงลำป้อนเข้าน้ำนมเนื้อคู่สู่แนว แพงปานแก้วกุมกอดประคองกายกัดกินเกลือต่างปูปลาปิ่งพิงไฟคอนนอนกระดานปานผืนเสือเนื้อไก่ปิ่งแพงไว้ให้ลูกชาย เหลือแห่งกายพ่อแม่ดินหาเงิน ได้หนุนส่ง นอแม่นอ นอพ่อนอ นาทงกวงขายทิมตั้งสีแถว บาดเพิ่นได้ดีแล้วลืมพ่อแม่เนื้อหัวหลงลืมตัวมัวศักดิ์ศรีสร้างบ่ดีเอาให้ เหลือแห่งนางอยากเห็นอายขานิ่งนำทุกเศร้าคำ โอ้ยทนระกำขย้อนอายไม้สิได้ดอกเพิงพา แสนสิทุกข์ท้อฟ้าบ่เคยวันอดสาดัน ทนหิวนอนทั้งคืนวัน เพื่อส่งเงินหนุนอาย ดีใจหลายยามเห็นหน้า พี่มาหา มาบ้าน ซอง อีนางของคำให้ยามเห็นอายมายองยาม ลืมฮอดกินข้าวน้ำยามเห็นพี่ทุกที่หน สารวนปนนิบัติหัดพี่พระอวนอาย คิดฮอดหลายยามไกลข้างแห่งนางคง ให้ห้าม พี่เอ๋ย ทุกเศร้าคำอีนางคิดฮอดอายยานไผหายลบกวนพี่น้อ เสียสละทุกสิ่งล้วนท้องใส่แหวนสวมส่งไปรวมเป็นเงินทุน ให้พี่ชายได้เลี้ยงลูก กินหัวป่าต่างซีนถูก้อนหินต่างสบู่ปู สาดเหียนผืนก้อมก้อม นอนได้ต่างเสือนาพี่เอ๋ย ทนระกำแทบเป็นบ้าเวลาลวงตั้งสิบปี พอหวังดีอนาคตเพื่อพี่ชายของน้อง อ้ายบ่มองเห็นจอยคนผู้คอยมองมือ โอ้ยได้ดีย้อนหยาดเหงื่อของพ่อแม่และน้องประคองไว้จนใหญ่สูง บาดสมความมาดมุ่งได้กินเต่าแล้วลืมหมาน้อพี่น้อ ได้กินป่าแล้วลืมพริกแก้วบองทางบ้าน เป็นสมภารแล้วลืมถิ่มสามเณรหัวขี้กากผู้ลำบากเดือดร้อนทนเททอนมูกะทน บ่เหลือตนน้องอุตสาดันด้นพร้อมพ่อแม่มายินดีแนวตอบแทนความดีคือไลหนีปานเห็นมา นางมาเหลือใจเด้ออกสิเพ ขังบักใหญ่นางพองเบาพองให้สงสารหน้าพ่อแม่นาง อายบ่คิดเบิ่งบ้างขาพ่อแม่ทั้งเป็นเพิ่นสุดแสนลำเค็น กำมองทั้งอ้วนน้อง เท่าใหญ่มีก็ขอร้องว่านางเอ้ยฟังแม่ก่อนถือว่ากรรมแต่ชาติก่อนที่เฮาทำบ่ถูกต้องเลยจำของดอกแก่เฮาดีหรือให้กะอ้ายเจ้าลูกพ่อแม่เดียวกันอย่าเฝ้าตัดสัมพันธ์บ่กี่วันคงง่ายได้ให้มีใจสูงไว้หูอภัยนั่นประเสริฐเกิดจากท้องแม่สุบเลี้ยงสิไหลถิ่มบ่หอนลงสามชีวิตได้เต้าโค้งนั่งรถสายอุบล ทนหอบความผิดหวัง คืนขมเมื่อบ้านทรมานใจน้องแพงนางพ่อและแม่ และเห็นรถแล่นย้ายน้ำตาย้อย แม่นยาวลง กำเว้นเอ่ย อุ้ยหนอ คนเฮา เอ่ย